ครับ วันนี้รายการ Home Remedy หรือว่าธรรมชาติบำบัดนะครับ จะพาพี่น้องมารู้จักกับผักบุ้งแดงนะครับผักบุ้งแดงหรือว่าผักบุ้งนานะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นเคยผ่านตาแต่ว่า ไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยผักบุ้งส่วนใหญ่ก็จะบำรุงสายตานะครับใครที่สายตาไม่ดีก็สามารถกิน เอามาลวกก็ได้มากินสดก็ได้นะครับ แต่วันนี้พามารู้จักผักบุ้งแดงนะครับ ผมผักบุ้งแดงเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างครับ เดี๋ยวเราจะให้ ฮันนาพาไปดูนะครับผม ค่ะวันนี้ฮันนาทำอะไรคะลูก นี่ทำอะไรคะ
วันนี้ทำ
ผักบุ้งแดงค่ะ
ผักบุ้งแทนค่ะ
ใช่วันนี้ฮันนาเด็กใช่ค่ะ
และกิน ฮันน่าจะกินผักบุ้งแทน
ใช่ค่ะ ผักบุ้งแดง โอเคนะครับในเช้าวันใหม่นะครับผักบุ้งสีแดงผักบุ้งเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ
มันเยอะจริงๆมันเยอะกินได้
เอามากินนะครับเราจะเด็ด แล้วเอามากินเป็นอาหารนะครับผมแล้วก็ทำเป็นยาบำรุงสายตานะครับ ใครมีปัญหาเรื่องสายตาไม่ดีนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาทำมากินนะครับ นี่ผักบุ้ง นี่นะครับ ลักษณะผมพามาดูใกล้ๆใช่
วันนี้กินอันนี้ได้ใช่ไหม
นี่ลักษณะดอกใกล้ๆนะครับอย่างวันใหม่
กินได้นะคะ
กินได้ไหมลูกนะกินให้ดูสิคะ กินนะคะ
อร่อย
โอ้ อร่อยนะครับ อร่อยฮันนาพาเด็กผักบุ้งสีแดงแต่เช้าครับอันนี้ดอก ยังไม่บานนะครับตุ่มอันนี้ดอกบานลักษณะก็จะเป็นสีอย่างนี้ นะครับนี่ลักษณะคือดอก
สิ่งนี้มันคือ
สีของมันก็จะออกสีแดงๆนะครับ อันนี้คือ ต้นของมันนะครับ ผม เถาของผักบุ้งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาสัก กำหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นยานะครับ โอ้ตอนนี้ที่หน้าบ้านผมกำลังขึ้นเต็มเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพันทันน้องฮันนากำลังเด็ดผักบุ้งยามเช้านะครับ ฮันนาหันหน้ามาหาป๊าป๊าหน่อยค่ะ โอเคยิ้มสวยๆค่ะยิ้มหวานๆค่ะ
วันนี้จะเป็นผักผักบุ้งอันนี้ เป็นอะไร
สีแดง ผักบุ้งสีแดงค่ะ โอเคค่ะ
จ้า
ย่า ดอกเต็มเลยค่ะ เก็บในคลิปโอ้ ได้เกือบ จานหนึ่งเลยนะครับ จานใหญ่ๆเนี่ยครับ นะครับ ผักบุ้งแดงนะครับ ผมเด็ดไว้แล้วเมื่อวาน มันแห้งไปหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเตรียมน้ำไว้1 ลิตรนะครับแล้วก็ต้ม มาต้มให้มันเดือดนะครับ เพราะว่าเราจะเอามา เป็นยาล้างพิษนะครับ ถ้าหากว่ากรณีที่ บ้านเราหา ต้นรางจืดไม่เจอนะครับ มีแต่ผักบุ้งเต็มเลยนะครับ ผมเราจะผักบุ้งนะครับ เดี๋ยวจะ มาทำให้ดูแล้วก็จะมาชิมรสชาตินะครับ ว่าเป็นยังไงนี่คือ นะครับ น้ำ1 ลิตรกับผักบุ้งนะครับ ก็แล้วแต่ปริมาณที่เราจะใช้นะครับ แต่ว่าถ้าประมาณกำมือเดียว ก็ได้นะครับ ผมคือผักบุ้งนาหรือว่าผักบุ้ง แดงนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอามาต้มกันนะครับผมตอนนี้ผมเคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาชิม รสชาติดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับจะตักใส่แก้วนะครับ ครับอันนี้คือ น้ำผักบุ้งแดงนะครับต้มผมเคี่ยวมาแล้วครับ โอเค นะครับผมเราก็จะมาชิมดูนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผักบุ้งแดงนะครับสรรพคุณมีหลายอย่างแต่ว่าผมแนะนำแค่อย่างเดียวก็คือว่า มันเป็นยา ถอนพิษแก้พิษนะครับถ้าหากว่าเราไม่มีต้น เขาเรียกว่ารังจืดนะครับหรือว่าถ่านเนี่ยครับเราก็ผักบุ้งแดงมาต้มนะครับเวลากินต้องกินช่วงที่อุ่นๆนะครับผม มันจะช่วยล้างพิษถอนพิษได้นะครับเดี๋ยวจะชิมดูนะครับตอนนี้อุ่นแบบร้อนๆเลยนะครับ มันจะ เย็นๆนะครับเป็นยาเย็นจืดๆนะครับไม่ค่อยมีรสชาติอะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผักบุ้งแดงเนี่ยเราสามารถหาได้ทุกที่ครับท่านสามารถหาได้ทุกที่นะครับ ของที่ไหนก็ตามนะครับก็ท่านสามารถหาได้แต่วันนี้ก็ ธรรมชาติบำบัดวันนี้ครับ การรักษานะครับการรักษาการถอนพิษเหล่านี้เราจะต้องอาศัยการอธิษฐานนะครับผมถ้าหากว่าเราอธิษฐานด้วยความเชื่อนะครับพระเจ้าจะเป็นผู้เยียวยารักษาท่านนะครับขอให้ท่านมีความเชื่อในพระเจ้าและพระเจ้าจะเยียวยารักษาท่านครับผมขอให้พระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ